ผมจะพูดให้ฟังก่อนว่า ก่อนที่ผมจะให้ดูหลักฐานนะครับ
อืม
ผมจะพูดให้ฟังว่า จริงๆหมายจับเนี่ยออกตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันนั้นแล้ว
ครับ
นะครับวันที่ก่อนที่เขาจะมากรุงเทพมหานคร
หนึ่งวัน
1 วันนะ
อืมรู้กันทั่ว
รู้กันทั่วมีการออกสื่อไทยรัฐออนไลน์
เออ อืมไปดูเวลาได้เลย
ว่า ไปดูเวลาได้เลยว่ามีการออกหมายจับ
อืม ครับ
นาย
อืม
ชัยพลนี่แหละนะ
อืม
เรียบร้อยแล้วนะในคดีนี่แหละ3ข้อหานะ
ครับ
ถ้าผมจะไม่ผิดนะ
อืม ครับ
ทีนี้ เขาก็มีการไลฟ์สดเมื่อช่วงเย็นนะไลฟ์สด
อืม ใครอ่ะพวก
นายชัยพลเนี่ยแหละไลฟ์สดที่บ้านนะ
เหรอ อื
แล้วจอดรถที่บ้านก็มีการไลฟ์สดนะ
ม อืม
แล้วก็ทีนี้ก็มีการ มาบอกว่า เนี่ยจะอยู่ที่บ้านใช่ไหม
ครับ
เสร็จแล้วก็มีนักกฎหมายคนดังคนหนึ่งเนี่ยนะ
อืม
ไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน
ครับ
ก็มีการ
ผู้จัดการส่วนตัวป่ะหรือไง
ผู้จัดการส่วนตัว
อืม
เขาก็ไปลงรายกลุ่มนักข่าวว่า
อืม
เขาจะไปแถลงข่าว
ครับ
10 โมง
โอ้
ที่บ้าน นายชัยพล
โอ้ ก็คือรู้แล้ว
รู้แล้ว
คือทั้งลูกความทั้งผู้ต้องหาเลยรู้แล้วอ่ารู้แล้ว
ปรากฏว่าคืนนั้นน่ะ
เออ อืม
มีการ หลบหนี
อืม
มาทางป่ายาง
โอ้
นะ
เขาจะไปตัดยางหรือเปล่าคุณไปใส่ร้ายเขาน่ะ
อยากตอนแรกผมก็คิดเหมือนนั้นนะ
เออ
ตอนแรกผมก็คิดเหมือนกันว่า
กี่โมงเนี่ย
ไปหลังจาก4 ทุ่ม
เฮ้ย4 ทุ่มมันตัดยางได้มันต้องเช้าเช้านะ
ปกติเขาตัดกันตี 3
เออ รีบหรือเปล่า
กลัวไม่ทัน
เออ เออเขาไปตัดยางหรือเปล่าอืมอืม
ก็ วันที่เขาเดินทางมาจากมุกดาหารเนี่ย
อืม ครับ
จะมาสตช.เนี่ยนะ
อืม
เรามีไทม์ไลน์ทั้งหมดแหละนะครับเกี่ยวกับการติดต่ออะไรทุกอย่างนะ
อืม เหรอ
มีการไลฟ์สดมีอะไร
เอาตายห่านี่ก็หลักฐานมัดเลยเนี่ย
มัดหมดนะ
โอ้โหฟังแล้วจะนอนหลับไหมเนี่ย
ทีนี้ก็ เดินทางมาจากมุกดาหารมี4
อืม
คน
ใครล่ะ
มียูทูบเบอร์ผัวเมียคู่หนึ่ง้
โอ เป็นธุรกิจครอบครัวหรือไง
ธุรกิจครอบครัว family
ทั้งผัวทั้งเมีย
ยูทูบเบอร์นะ
ช่องดังไหม
ช่องดัง
ช่องเป็นเชียร์ลุงอ่ะ
ช่องเชียร์ลุงช่องนี้เชียร์ลุงอย่างเดียว
อ๋อช่องเชียร์ลุงสองคน
มียูทูบเบอร์2 คนผัวเมีย
ผัวเมีย
นะแล้วก
อืม็
2 คนผัวเมียก็คือ
อืม
ลุงพลกับป้าแต๋น
อ๋อนี่ก็รักกันเนี่ยรักกันนะอืมสี่คน
มา4คน โดยมา
รถของใครรถ
รถกระบะของยูทูบเบอร์
ของใครอ่ะ อ๋อตายห่าอะไรอย่างงี้
โดยวางแผนนำทางคือเอารถลุงพลเนี่ยจอดอยู่ที่บ้าน
อืม เออทำให้เป็นไง
ทำให้คนเชื่อว่าลุงพลอยู่ที่บ้าน
เออ นอนอยู่
นอนอยู่
อืม
นะ
ความจริงไปตัดยางแล้ว
ความจริงไปตัดยางแล้ว
อืม
นะไปตัดยางไกลเหลือเกิน
ครับ
ก็ขับรถมานะเป็นรถกระบะนะ
อืม ครับ
พอมาถึงกรุงเทพมหานคร
700โลนะกรุงเทพอ่ะ
ใช่ขับ
700โล
มาถึงกรุงเทพนะ
อืม
อ้อมไปทางนครปฐมนู่น
เอาทำไปนู่นน่ะ
ทางนครปฐมนะ
ไปหาใครอ่ะ
ไปหาใครไม่รู้
เหรอ
ไปทางนครปฐมนะ จนกระทั่ง
เออ
นัดหมายกัน
อืม
มาเจอที่สตช.
เหรอ
นะพอมาเจอที่สตช.เนี่ยอาจารย์รู้ไหมว่า
อืมเออ
มันมีอะไร
ให้เขาพามามอบตัวก็ต้องมาด้วยกันนี่ให้ดูคดีประสิทธิ์เห็นทนายก็พามามอบตัวนะ
เฮ้ย จาน
เออต้องมานั่งรถคันเดียวกันดิ
นี่มันมีอย่างนี้
เออ
คือมีรถสองคันนะ
เออรถอะไรบ้างสีอะไรยังไงชัดเลยยี่ห้อเลย
มันมีรถกระบะก็ของยูทูบเบอร์ไง
เออ
หนึ่ง
ครับ
กับรถมิลาด
มิลาด
คันหนึ่ง
สีอะไร
สีไม่ต้องไปบอกเดี๋ยวให้ดูภาพของจริง
เออ เหรอ
นะ
คนขับผู้หญิงผู้ชาย
คือ รถมิลาดเนี่ย
เออ
เป็นคนที่เขาเรียกอะไร
อืม อืม
เรารู้แล้วว่าเป็นใครนะ
เออ
ก็คือก็เป็นสาวงามคนหนึ่งแหละ
อ๋อ
นะสาวงามคนหนึ่ง
คนสวย
คนสวย
อืม
นะถ้าภาษาเวลาเขาร้องเพลงอะไรไหม
อืม
คนงามบ้านโป่ง หรืออะไร
อืม
คนสวยโพธาราม
เออ
นะ
ครับ
อันนี้เราเปรียบเทียบนะ
เออ
ขับรถมิลาด
สาวงามขับรถมิลาดอะไรไงครับ
สาวงามขับรถมิลาดเนี่ย
อืม
ก็มากับนักกฎหมาย
เหรอ
คนดัง
โอ้ครับ
มาด้วยกัน
แล้วทางบ้านเขารู้ไหม
ทางบ้านเขาไม่รู้
ไม่รู้ว่ามากับ
มากับ
สาว
สาว
เหรอ
มาด้วยรถมิลาด
อืมเอ้ยวันนี้เขาก็รู้เลยที่คุณมาพูดเนี่ย
ส่ วนในอีกคันหนึ่งก็
ครับ
มาสี่คน
เออ
ปรากฏว่าเขาก็ไปสับเปลี่ยนรถกันที่ห้างแห่งหนึ่ง
เฮ้ยจะไปเปลี่ยนทำไมกันไหนบอก
ใกล้ใกล้
ต่างคนต่างมาไม่เกี่ยวกันเนี่ย
ใกล้ใกล้เซ็นทรัลเวิลด์
เอาเลย
ใกล้เซ็นทรัลเวิลด์
โอ
นะ
้
ใกล้เซ็นทรัลเวิลด์
อืมไอ้เซ็นทรัลเวิลด์ก็ใกล้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
นะ
เออ
ทีนี้พอสับเปลี่ยนยังไงรู้ไหม
อืมเอาใครเปลี่ยนยังไงเนี่ยเอาให้ชัดๆเลย
เอารูปเอานักกฎหมายคนดังเนี่ย
เออ
มากับยูทูบเบอร์สองผัวเมีย
เออนั่งรถอะไรมา
นั่งรถกระบะมา
กระบะของใคร
นั่งรถกระบะของยูทูบเบอร์ไง
อ๋อเอานักกฎหมายนั่งยูทูบเบอร์
มาเข้าทางประตูไหนประตูหนึ่ง
เหรอ
ประตูทางเข้า
อ๋อ
ส่วนมิลาดเนี่ยที่เป็นสาวสวยเนี่ย
อืม
พาเซพลกับป้าแตนเนี่ย
เออ
ไปประตูทางออก
เออเหรอเฮ้ย
ในเวลาเดียวกัน
เหรอ
แต่ว่าประตูทางเข้าเนี่ย
อืม
นักข่าวอเต็มไหม
นั่นเลย
แน่นเลยเพราะอะไร
เพราะคนทั่วไปคนสุจริตที่จะมาทางเนี้ย
เพราะว่าเขาส่งซิกมาแล้วว่า
เออ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วอยู่ประตูทางเข้า
เหรออ๋อแจ้งหมายข่าวแล้ว
ประตูทางเข้า แจ้งหมายข่าวแล้วปรากฏว่านักข่าวทุกสำนัก
เออ เหรอ
ไปอยู่ที่ประตูทางเข้า
เออ
แต่ประตูทางออก
โล่งเลยดิ
ไม่มีใครสนใจ
เออ
มิลาดแอบส่ง
เหรอ
สองคน
เออ
เดินเข้าทางประตูทางเข้า
เดินก้มหน้าก้มตามาเลยเนี่ย
ปิดไอ้มุ้ง
เหรอ
ผ้าพันคอ
เอาทำไมต้องปิดอ่ะ
เข้าทางอาคารหนึ่ง
เอาเหรอ
ปรากฏว่าอาคารหนึ่งวันนั้นเขามีเตรียมจัดงานเขาก็เลยเอาของออกมาเปิดประตูไอ้สองคนนี้เลยเข้าไป
อ๋อ อ๋อ เออก็สวมเข้าไปเลย
ก็ถูกสันติบาลจับ
เหรอ โอ้โห
มิลาดไปแล้ว
เอาทำไมอ่ะ
แต่รถกระบะขับรถไปข้างใน ทีนี้ก็ คนหนึ่งก็บอกเฮ้ย อยู่ไหนวะ
เออเหรอ
อยู่ไหนวะ
อยู่ไหนครับ
อยู่ไหนเฮ้ย
อยู่ไหน เอ๊ะทำไมต้องถามมันก็มาด้วยกันเนี่ย
จริงๆคือมาด้วยกัน
เออแล้วต้องทำอย่างเงี้ยเหรออยู่ไหนครับ
แต่แบ่งหน้าที่กันทำ อยู่ไหน
เออ
หากันน่ะ
เออ
สุดท้ายก็ไปเจอกันไหน
ที่ไหนอะ
ใต้ถุนอาคารหนึ่ง
<laughs> ชิบหาย
ไอ้สองคนนั้นถูกล็อกแล้ว
เหรอเฮ้ยเฮ้ยทำไมผิดคิวอ่ะ
ไม่ปิดคิวเพราะว่า
เออ
ไม่ไปตามสูต
เหรอ
รนักข่าวสกัดกั้นพอดี
เอาตายห่าเดินเข้าไปโดนล็อกเลยบิดก็ทำไงนะ
ใช่ พอบิดก็
ทำไงเอาไง
เต่างอย
เออ
เต่างอย
พูดภาษาไทยไม่รู้เรื่องเหรอเออเออ
ไม่รู้เรื่องเหรอพูดไปไหนไม่รู้เรื่อง เต่างอย
แล้ว
เห็นไหมทีนี้ก็ สุดท้ายก็
โดนล็อก
โดนล็อกก็ไปบอกว่าอะไรไหม
อ้าวแล้วทำไงเออ
ผมมามอบตัวนะ
แล้วเอาแล้ว
ผมไม่ได้มา
แล้ว
หลบหนีนะผมมามอบตัวนะ
แล้ว แล้วทำไมไปแถวนครปฐมอ่ะ
แต่แท้นี่ให้ดูอะไร
เออทีเด็ดเนี่ย
ที่เด็ดที่เด็ด
เอาเลยอืม
นะ
อืมตายห่าเนี่ยมาเปิดกันอย่างนี้ โอ้ นี่อะไรอ่ะ
มิลาดสีอะไร
เออ
ให้ดูมิลาดสีอะไร
เออเอาจ่อใกล้ๆนะ
จ่อใกล้ๆเลยมิลาดสีอะไร
เออ เออเห็นนะ อืม
แล้วใครลงจากรถมิลาด
อืม
ใครจะลงจากรถมิลาดอาจารย์
หน้าคุ้นๆไหม
น่าคุ้นๆนะ
อืม
และที่เปิดประตูใครผู้หญิงอ่ะ
อืม เออ
สองคนผัวเมีย
เหรอ
ลงจากรถมิลาดสาวสวย
อืม อืม
ในเวลาเดียวกัน
เออ
ในเวลาเดียวกันนะ
อืม
ในเวลาเดียวกัน
ครับ
ในเวลาเดียวกัน
อืมมันจะ30,000นะเนี่ยนะคนมาเนี่ย
ในเวลาเดียวกัน
อืม อืม
อาบน้ำกันเห็นกันทุกวัน
เลยอืม
นะ เรามีภาพตั้งแต่ตอนหลบหนี
อืมเข้ามาแล้วก็ช่วยแชร์ด้วยนะครับ
นะ
แชร์กันเยอะๆ ความจริงจะได้ปรากฏพี่น้องประชาชนจะได้รู้ความจริงนะ
นะ
อืมนะดูคนให้สัมภาษณ์อย่างเดียวบ้างดูหลักฐานอ่าอ่า
ผมปิดนะ ผมปิดนะผมปิดนะ ผมให้ดู
อ่า เอาทีละช่องเลย
เดี๋ยวอันนี้ปิดก่อนเดี๋ยวมันฟ้องเราอีก
อืม เออ
นี่เราปิดนะ
อ่าอ่าอ่า
นี่รถกระบะนะรถกระบะรถกระบะนะ
อืมเนี่ย
รถกระบะนะเข้ามาไหมรถกระบะ
อืม อืม เอาเฟซบุ๊กด้วยนี่นะ
เฟซบุ๊กด้วยนะ
เห็นนะ
เห็นรถกระบะเข้ามาไหม
เออ อืม
รถกระบะเข้ามานะ
อืมครับ
รถกระบะเข้ามาเนี่ยนะ
อืม
สื่อมวลชนเป็นไง
เออ
สื่อมวลชนเป็นไง
รุมเลย
สื่อมวลชนเป็นไง
เข้าไปรุมเลย
ลุมไหม
เออ
โดยที่ไม่สนใจเลยแต่ขอโทษที
ครับ อืม
มันมาพร้อมกัน
เออ
มันมาพร้อมกัน
โอ้โหนี่ทีมงานก็ทำงานดีนะเนี่ยนะ
โอ้ทำงานดี
เอ๊ะนี่ใครเป็นผู้ในการสร้างเนี่ยอืม
เขามาด้วยกัน
โอ้โหทีมงานเขาไม่ธรรมดานะ เออ
รถคันนี้
เออ
รถคันนี้เป็นรถยูทูบเบอร์
เออ เออ
มีคนรูปหล่อนั่งในรถทางข้าง
เหรอ
มียูทูบเบอร์สองคนผัวเมียเป็นคนขับก็นั่งหลัง
ตายห่าเลยงานนี้
นะ
ชิบหายเลยงานนี้เออ
ส่วนอีกคันหนึ่งนะ
อืม เออ
เอาให้ดูแบบจะ
เหรอ
ช
อืมั
ดๆเราทำอะไรเราต้องให้
อืม เอาต้องเอามัดเลยไหม
เอามัดให้ตาย
มัดตาสังหรือไง
มัดตาสัง
โอ้โห อัจฉริยะนี่มันเอาตายเลยเนี่ย อืมอืม
หลักฐานมันชัด
อืม 20,000กว่าแล้วเนี่ยนะอืม
หลักฐานมันชัดจาน
อืม
นี่
นะเออ เออ
ป้าแต๋นเขาลงจากรถมิลาดนี่
เออ อืมเอ๊ะเอ๊ะป้าแต๋นก็มาปิกอัพอยู่เหรอ
ป้าแตนเขาลงจากรถมิลาด เขามาปิกอัพแต่เขาลงรถมิลาดได้ไงอาจารย์
เอ้ย เอ้ยทำไมเขาไปลงรถมิลาดอ่ะ
ตอนนี้ไง
เออเข้าใจผิดหรือเปล่า
ไม่เข้าใจผิด
เฮ้ยเดี๋ยวนี้คนชอบเข้าใจผิดกันนะ
ไม่เข้าใจผิด
มาอะไรนะ
แ
มาปิกอัพ แต่ไปลงรถมิลาดเออแปลกนะ
บ่งหน้าที่กันทำ
เออเขาอาจจะละเมออะไรป่ะไม่มีนะอืมอืม อืม
นะ
เอาแล้วโอ้โหฮะอืม
นี่
นี่อะไรอ่ะ
ผมไม่อยากเปิดให้อาจารย์ดูนะไม่อยากเปิดให้ดู
เหรอนี่ เหรอนี่ใครอ่ะ
อันนี้สำคัญ
นี่ใครอ่ะ
เนี่ยวันที่ไปที่สตช.
เออ
เห็นไหมใครผู้หญิงนั่งหน้านั่งหลังไหม
เอออืม เออ
ผู้ชายเห็นไหม
เออ
คนขับ
เออ
รูปหล่อกูนั่ง
อืม
<laughs> นั่งประตูซ้าย
เอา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 เอ้ย
อันนี้เปิดไม่ได้นะอันนี้เปิดไม่ได้
เออไม่ได้นะ
เอาไว้เดี๋ยวแจ้งแต่ว่า
บะ
ผมให้ดูดีกว่า
อืมเออ
นี่คือรถคันที่
อืม
นะ
เออ
คันที่มา
ครับ
นะพ
อืม
ี่น้องประชาชน
มาจากไหนอ่ะ
มาจากมุกดาหาร
อ๋อเนี่ยไปทางเอาเฟซบุ๊กหน่อย
ไปทาง Facebook หน่อย
อ่า
ที่พา
อืม
2คนผัวเมียมาพร้อมยูทูบเบอร์2คนผัวเมียเป็น4คนนะ
เหรอ เขามาแล้วมาวัดพระแก้วหรือไง
มาวัดดวง
วัดดวงอ๋อ
มาวัดดวง
ไม่ใช่วัดพระแก้วนะ
ไม่ใช่วัดพระแก้วมาวัดดวง
โอ้บ้านอยู่นู่นนะอืม
นะ รถคันนี้คือเป็นรถที่พานะนำพามานะ
อื ม
ที่มาจากมุกดาหารพาหลบหนีมา
อืม ครับ
นะครับ
อืม
วันจันทร์
อืม
ก็จะแจ้งความ
เอ้าคุณไปทำร้ายเขาทำไมอ่ะ
จะไปกล่าวโทษดำเนินคดีอาญา
เหรอ อ๋อใครบ้างอ่ะใครบ้าง
ในข้อหา พา ผู้ต้องหาหลบหนี
เหรอประกอบไปด้วยใครบ้าง
หมายจับ ประกอบไปด้วยหนึ่ง
เออเออ
คนขับรถมิลาด
คนขับรถมิลาดผู้หญิงผู้ชาย
ซึ่งเป็นผู้หญิง
หน้าตาดีไหม
หน้าตาสวยเป็นกล่องดวงใจ
เหรอของใครอ่ะ
ของใครไม่รู้
เหรออืม
คนที่สอง นะ
ใครอะ
ภรรเมีย
เหรอโอ้
คนที่สาม
จดทะเบียนสมรสป่ะ
ไม่จด
เหรออืม
คนที่สามก็เป็นยูทูบเบอร์
อ้าว
คนที่สี่เป็นเมีย
เหรอ
นะคนที่ห้า
ใครอ่ะ
คนดังข้ามคืน
โอ้โห โอ้โหนี่คุณเล่นเขา ยกชุดเลยเหรอ
5 คน
โอ้โหคุณทำไมเหี้ยมจังเลยอ่ะ
มันไม่ได้เขียนหลักฐานพาไป
โอ้ ยโหดจริงๆเลยคุณเอาก็หมดเลยอ่ะ
หลักฐานพาไป
เหรอกลั่นแกล้งเขาป่ะเนี่ย
จริงๆเนี่ยผมรู้นะว่ารถมิลานเนี่ย
เออ
ใครเป็นเจ้าของชื่ออะไรนะ
เหรอเออ
ผมเช็คขนส่ง
เหรออืม
ผมเช็คขนส่ง
ครับ
นะหลักฐานทะเบียนมีหมด
อืม
ชัดเจน
ครับ
นะแล้วก็เรื่องนี้นะ ก็ปรากฏว่า
อืม
เป็นกระแสข้ามคืนที่
อืม
ในโลกสังคมออนไลน์เนี่ย
อืม
นะ ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนั
หนักเลยแล้วทำให้ผบตรเสียหายนะ
กเลย แล้วก็ทำให้ผบ.ตร.เนี่ยได้รับความเสียหาย
อืม อืม
และจนเป็นที่มาของการไปหาศิระ
เหรอ
เจนจาคะ
โอ้
เพราะว่าบอกว่าการออกหมายจับไม่ชอบ
เลย
และไม่รับความเป็นธรรมมามอบตัว
อืม
นะมามอบตัว
ครับ
ผมอยากจะเรียนพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศว่า
อืม
หลักฐานที่ผมให้ดูเนี่ยนะครับ
ครับ
มีการกระทำเป็นกระบวนการและทำแบ่งหน้าที่กันทำ
อืม ครับ
ค่อนข้างชัดเจนนะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยเราอะนะ จัดให้บิ๊กเซอร์ไพรส์เนี่ยเพราะว่าเรามองว่า
ครับ อืม
เรื่องนี้นะ คุณเจตนาที่ดีเนี่ยเราจะมีข้อความทางไลน์นะครับ
ครับ
แล้วก็มีคลิปทุกขั้นตอนนะครับ
โอ้โห
ในการสนทนาระหว่างคนดังข้ามคืนนะ
อืม
กับทางยูทูบเบอร์นะครับมีการ
ครับ
โทรศัพท์ตัวอะไรเนี่ยนะที่มีการคุยกันทางเรามีหลักฐานหมดแหละนะครับ
ครบเลย
ครบถ้วนนะแล้วก็มีเส้นทางที่เดินทางมานะ
อืม เลย
ตามกล้องต่างๆนะครับ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือ สำคัญที่สุดนะ ทุกขั้นตอนเนี่ย
อืม
คุณอย่าคิดว่าคุณไม่มีใครรู้
โอ
ว่าคุณไป้ทำอะไร
นี่แต่เขาเก่งนะเขาบอกคุณ แพ้หมดนะ
ก็ไม่เป็นไรผมคนละชั้น
อืม
ผมคนละชั้น
อืม อืม
แต่คนละชั้นแต่ผมก็รวบรวมหลักฐานมาได้
ครับ
ใครเป็นคนทำให้เขาถูกออกหมายจับ
อืม
ไม่ใช่ผมเหรอ
โอ้ ครับ
นะ ผมเรียนพี่น้องประชาชนคนในประเทศนะครับว่า ถ้าเราปล่อยให้สังคมเนี่ยนะเป็นแบบนี้นะ การที่คุณเป็นผู้รู้กฎหมายเนี่ยนะครับคุณควรจะปฏิบัติตามกฎหมาย
อืม
ไม่ใช่เป็นใช้เทคนิค
อืม
ในการสร้างกระแส
อืม
ในการดิสเครดิตตำรวจ
ครับ
ในการดิสเครดิตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
โอ้โห
แล้วก็มาโจมตีนะ
อืม
ชุดสืบสวนสอบสวนของ
ครับ
สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะว่า
อืม
นะ ทำอย่างงู้นทำอย่างนี้นะ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยผมอยากจะเรียนพี่น้องประชาชนได้เลยว่า
ครับ อืม
ตำรวจเขาไม่ได้โง่
ครับ
นะ และที่สำคัญคือ ขอให้มั่นใจในการทำงานของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
ครับ
กับคณะนะ
อืม
ว่าคดีนี้นะครับใช้ความพยายามเป็นระยะเวลาเป็นปี
ครับ
นะในการเก็บรวบรวมหลักฐาน ผมมั่นใจในพยานหลักฐานนะ
อืม
วาจาเลยว่า
ครับ
จะสามารถนำตัวผู้กระทำความผิดเนี่ย มาลงโทษตามกฎหมายได้อย่างแน่นอน และสิ่งสำคัญเนี่ยนี่ขนาด
อืม
แค่เทคนิคพาผู้ต้องหาหลบหนี
อืม
เห็นไหม
อืม
เรายังมีหลักฐาน
จับโป๊ะ
จับโป๊แตกได้หมด
อืม
นะดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ อยากจะบอกเลยว่าไอ้น้อง
อืม
อายุแค่เท่าไหร่34มั้ง
เออ
34หรือ43มั้งจำไม่ได้ละ
อืมอืม
นะพี่อายุ54แล้วอาจารย์เดชาเท่าไหร่
อืม อืม
ประสบการณ์
อืม
มันเก่ากว่ากันน้องเอ้ย
อืม
น้องอาจจะเป็นคนชั้นสูงนะ
เฮ้ยแต่เขาชอบชกข้ามรุ่นนะ
เขาคนชั้นสูง
เออ
ผมคนชั้นต่ำแต่ก็เป็นวิศวกรนะ
อืม ครับ
มีความรู้ทางด้านวิศวกร
อืมด้านวิทยาศาสตร์
ด้านวิทยาศาสตร์ดังนั้นเนี่ยหลักฐานพวกอย่างเงี้ย
อืม เออ
นะบอกให้อาจารย์เลยว่า
อืม
ไม่แน่จริงเอา
ยิ่งกว่าพยานบุคคล
พยานบุคคล
นี่เป็นนั่นนิติวิทยาศาสตร์หมด
ผมบอกให้เลยนะ
กล้องวงจรปิด
มีอันไหนอาจารย์เห็นใช่ไหม
เออ
มีการทำอะไรมีที่ไหนยังไง
โอ้โห
เนี่ย ไม่ใช่ หนานะครับเอกสารนะครับหนานะครับ
ครับ นี่แค่บางส่วนนะ
นี่แค่บางส่วนยังไม่รวมกับคลิปนะครับแล้วก็ไม่รวมกับใบปะหน้าอีกหลายอีกเยอะนะครับไอ้นี่แค่มาให้ออเดิร์ฟดู
เหรอ โอ้โห เออให้แกดู
แต่ว่าบางเรื่องเราเปิดไม่ได้เลยเพราะมันชัด
ทำไมอ่ะ เหรอโอ้โห
มันชัด
แล้วคุณพูดอย่างนี้แล้วเขาจะนอนหลับเหรอ
และโดยเฉพาะไอ้ที่ไปสับเปลี่ยนรถกันในห้างอ่ะ
เหรอ
นะในห้างนะ
เออ
กล้องในห้างก็มี
โอ้โหเนี่ยกล้องเขาดีนะมันชัดนะความคมนะความละเอียด
โอ้โห ห้างดังอ่ะ
เหรอ
ห้างระดับพันล้านอ่ะ
โอ้โหแล้วตอนขึ้นลงรถนี่ชัดไหม
อาจารย์คิดว่ากล้องคมชัดไหม ชัดหมด
ชัดแจ๋วเลยเห็นสิวเห็นอะไรไหม
ชัดหมด เห็นด้วยว่าใครเห็นหมด
เหรอ หน้าตาดีไหม
หน้าตาสวย
อืม
แจ่มเลยแจ่มเลยแจ่มเลย
โอ้โหแล้วทางบ้านทางเพื่อนเขาเดี๋ยวพอเป็นข่าวแล้วทางบ้านจะรู้ว่า
ไม่รู้เดี๋ยวท่านตำรวจเป็นคนดำเนินการ
โอ้โห
หน้าที่ตำรวจแล้ว
เหรอ
เราเป็นเพียงแค่ผู้กล่าวโทษ
เหรอแล้วตอนนี้เขาอยู่ไหนกันเนี่ยเรา
ไม่รู้ว่าเดี๋ยวเจ้าของรถมิลานก็
เหรอ แล้ววันจันทร์นี่ไปกี่โมงอ่ะ
10 โมง 10 โมง
10 โมงนะ
10 โมงนี้ไปก็นัดนักข่าวไป
เรียบร้อย นี่ก็มากันทุกช่องมั้งเนี่ย
ไม่รู้นะครับไปดูแล้วกันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ
เหรอ อื
เพราะวันจันทร์ไม่มีม็อบแล้ว
ม เหรอ
เอาเรื่องนี้แหละเพราะเรื่องนี้สำคัญเพราะว่าผมคิดว่าเรื่องนี้ทุกคนต้องรู้ความจริง
ครับ อืม
เพราะว่าผมไม่อยากให้สังคมไทยผิดเพี้ยนไปมากกว่านี้
ครับ
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว
เหรอ
คือที่นี่
อื
นะ
ม
เราไม่ได้กลัวเรื่องถูกฟ้องแต่เรากำลังรายงานข้อเท็จจริงให้พี่น้องประชาชนทราบว่า
อืม ครับ
ขบวนการเหล่านี้เทคโนโลยีสมัยใหม่
อืม ครับ
สามารถรู้ว่าคุณอยู่ไหน
อืม
สามารถคุณ รถอะไรมายังไง
อืมเอ๊ะแล้วเขาเปลี่ยนซิมบ่อยๆอะโทรคนนี้ทีเปลี่ยนซิมเปลี่ยนซิมได้ไหม
โอ้โห
ฮะ
สมัยก่อนเราไปค้นบ้านเขาอะ
เออ
เราเจอซิมเป็นร้อยอัน
โอ้โหเขาทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้ทำอะไร
มันเลย
ใช้ซิมเยอะเหลือเกิน
ชิงโชคอะไรเปล่า
สงสัยจะส่งไปชิงโชคไอ้เนี่ย
อืม
ชิงร้อยชิงล้าน
เลย
นั่นแหละ
โทรปุ๊บก็เปลี่ยนซิมทีเปลี่ยนซิมที
ซิมเยอะซิมเยอะเราเจอซิมเป็นร้อยอันแต่นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะบอกนะ
อืม เลย อืม
คือ ผมเองเนี่ยนะช่วงนี้ คดีที่เกี่ยวพันกับตำรวจอยุธยาเนี่ย
อืม
ผมอยากจะเรียนพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศนะครับว่า
อืม
ผมต้องเรียนคุณสุทธิลิ้มทองกุลนะ
ครับ
ว่าที่ท่านบอกว่า ผมอาจจะเป็นเด็กผบ.ตร.เนี่ย
เออ
พลเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขเนี่ยนะ
อืม
ผมอยากจะบอกว่าตอนเนี้ยคดีที่อยุธยาเนี่ย
อืม
แม่งไวปานวอกเลย
อืม
เนี่ย19 กรกฎาคม
ครับ
ผมโดนอีกคดีนะคดีสุดท้ายแล้วนะ
เลย
เดี๋ยวโดนคดีสุดท้ายแล้ว
อืม
เนี่ยคดีที่หาว่าผมตอนแรกหาว่าผมไปปลอมนะ
เลย
ปลอมประจำวันอะไรเนี่ยต่างๆ
อืมเฮ้ยคุณนี่เก่งนะ
แล้วก็พรบทะเบียนราษฎร์
เลย
นะปรากฏว่า19 กรกฎาคมนะ
ครับ
ถูกสั่งฟ้องอีกแล้วนะ
เลย
ไปคดีสุดท้ายนะ
เอาไหนว่าคุณเส้นใหญ่อ่ะ
ก็นี่ไงเขาบอกผมเด็กผบ.ตร.
อืม
แต่แม่งไวปานวอกไม่จานคดีตอนนี้เข้ามายังกับสายน้ำเลย
อืม เลย
สายน้ำเลยแล้วก็เหมือนสายลมเลย19
อืม
กรกฎาคมนะผมประกาศเลยว่าผมได้รับแจ้งจากพนักงานสอบสวนสภ.บางปะอิน
อืม อืม
ให้ไปพบพนักงานสอบสวนสภ.บางปะอินเพื่อนำตัว
อืม
ผมกับ พันตำรวจโทเรืองยศนะ
อืม
ไปส่งให้พนักงานอัยการ
อืม
คดีทุจริต
ครับ
นะครับภาคหนึ่ง
อืม
เรื่องพรบทะเบียนราษฎร์
ครับ
นะแล้วก็157 แต่ผมเป็นผู้สนับสนุนอาจารย์
อืม เหรอ
ไม่ใช่เป็นผู้ดำเนินรายการนะ
อ๋อเป็นสปอนเซอร์
เป็นสปอนเซอร์เป็นผู้สนับสนุน
เหรอโดนข้อหาเป็นสปอนเซอร์
ว่าเป็นผู้ร่วมคัดทะเบียนราษฎร์
เหรอแล้วคุณทำได้เหรอ
อาจารย์ก็รู้
อืม
คือเรื่องนี้ต้องดูตอนจบ
อืม
แต่ว่านี่ประกาศให้รู้เลยว่า19 กรกฎาคมต้องไปที่ศาลอาญาคดีทุจริตภาคหนึ่ง
อืม โอ้ยนี่ป่านนี้เขาแจ้งผู้สื่อข่าวแน่นแล้วมั้ง
แจ้งแล้วแจ้งแล้วแจ้งแล้ว
เรามีโอกาสโดนล็อกกุญแจมืออะไรไหม
ไม่มีเพราะว่า
ได้รับเท่าไหร่กุญแจมือ
ผม ไปมอบตัวตลอดไม่ต้องใช้รับประกันแต่เขาก็บอกให้ผมเตรียมเงินสด200,000นะ
อืม เหรอ คัดค้านประกันหรือเปล่า
ไม่ที่ศาลอาญาทุจริตเนี่ยอาญาทุจริตเนี่ยเขาบอกให้ผมเตรียมเงินสด
อืม ครับ อืม
200,000ยังหาเงินไม่ได้เลย
เหรอ
เงิน200,000
อืม
ไม่รู้จะมีเงินประกันตัวป่ะ <laughs> จะคิดดู200,000อีกแล้ว
<laughs> เออ
ไอ้เมื่อวาน
อืม
50,000นี่โดนอีก200,000อีกแล้ว
เหรออืมเอ๊ะข่าวคุณทำไมเร็วจังอะสื่อเสือลงเร็วยัง
โอ้โหผมไม่รู้ดิ
เหรอ
ลงให้มันตรงๆหน่อยนะอย่าไปลงมั่ว
เออ อืมเขาบอกอวมเลยอวม
ลงมั่วเดี๋ยว ลงมั่วเดี๋ยวมีหมูมาติดกับดักอีก
ฮะ เหรอ
เนี่ย200,000ยังไม่รู้หาที่ไหนเลย
อืม
วันนี้เหลือทั้งตัวเหลือ20,000
อืม
เนี่ย เมื่อ
ต้องสู้นะ
วานหมดไป50,000 <laughs> ใจคิด
ไอ้คดีเยอะๆนี่เมียไม่ว่า
เมียบอกอะไรไหมกูทำใจแล้ว
ฮะงานไม่ทำหาแต่เรื่อง
เมียบอกว่ากูทำใจแล้ว
เออ
เมียบอกกูทำใจแล้ว
ไม่รู้จะติดคุกเมื่อไหร่
แต่ไม่รู้นะแต่เมียผมเนี่ยเขาเป็นคนที่
อืม อืม
บอกเลยนะเมียผมเนี่ยเขาเป็นคนที่เขาไม่เขาเข้าใจอ่ะเขาเข้าใจบทบาทของเราเข้าใจการทำงานของเรานะ
อืม อืม ครับ อืม ครับ
เขาก็บอกอย่างเดียวว่า สู้ไปทากิชิ
ครับ อืมทาเคชิ
สู้ไปทากิชิแค่นั้นเอง
แล้วคุณมีไปนั่งรถมีหลาดอะไรไหม
ไม่มีผมไม่มีมิลาหรอก
ทำไมอ่ะ มีคนขับอะไรที่หน้าตาดีๆเลยอ้าวคุณไม่ชอบอ่ะ
ไม่มี ผมไม่มี ผมไม่ชอบ
เหรอ
ผมไม่มีหรอก
อืม
ผมก็ใส่ธรรมดาของผมเนี่ยรองเท้าลื่น
เหรอ เสื้อคุณตาจระเข้ไหม
ไม่มีจระเข้เลยนะตัว
เหรอแล้วหัวขัดอ่ะ
ไม่มีเข็มขัดเส้นละ100ซื้อตลาดนัด
อ๋อ เหรอ
รองเท้าเนี่ยใส่มา5
อืม
ปีลื่นแล้วเนี่ย
รถเอา
ตอนนี้
รถตู้แพงๆเนี้ย
เมียต้องไปซื้อรองเท้าให้ใหม่ละ
เหรอ
เพราะลงพื้นตอนนี้มันลื่นแล้ว
เหรอ
5 ปีดอกไม่มีแล้ว
รองเท้าสึก
สึกแล้ว
เออยิ่งทำยิ่งจนไอ้บางคนนี่เขารวยนะ
ยิ่งทำยิ่งจน ผมไม่ได้ไปเก็บตังค์ใครอาจารย์
อื
ก็ต้องบอกอย่างนี้ว่ามันไปเก็บตังค์ใครอ่ะ
ม อืม
มีแต่คนให้ช่วยฟรีช่วยฟรี